พามาดูครับไม่มีนักข่าวคนไหนที่จะกล้าสะแอะมาดูหลุมยุบนี่หรอกแต่เราพามาดูหลุมยุบว่าเป็นยังไงของตาหนูเนี่ย เป็นไร่อ้อยครับพื้นที่ไร่อ้อยเป็นยังไงพาไปดู
จากขาด
โอ้ผมก็นึกว่าทำไมไม่เอารถเข้าไป ตาหนูบอกว่าทางมันยุบขาดไปเลยครับขาดหลายปันใด
เดี๋ยวก็เห็น
เดี๋ยวก็เห็น อ๋อเจ้าของเฮี้ยนก็อยู่ข้างในครับ ปกติก็จะขับรถเข้าไปเลยป๊าบเข้าไปเลย
นี่หลุม
อันนี้คือหลุมเล็ก
หลุมเล็กนี่
เออ หลุมเล็ก
ครับ
มีแค่นี้ เฮ้ยแค่นี้กับภาพมาเบิ้งบ่ได้นี่ดูต่อไปเรื่อยๆครับว่าหลุมเป็นยังไงอันนี้หลุมขวางถนนเลย อันนี้คืออีกหนึ่งหลุม ค่อยๆไปเรื่อยๆ มันยุบจังสี่เล็บอ่ะ
ยุบจังสี่แล้วครับ
อุ้ย ปาด
แต่ก่อนมันจะเลิกขัด
แต่ก้อนนี้เลิกจักเม็ด
เนาะ มันก็ ไม้สังค่อยลำหนึ่งเอามาซักไว้นี่ตอนเช้ามานี่มันหายไปเลยมันจะลงไปในดินเลย
ดูดลงไปเลย
ครับ
ยุบแล้วดูดลงไปด้วยว่าแม่นว่ายุบแปลวพญานาคบ่เนาะเนี่ยเนาะหลุมนี่ก็จะซุดไปเรื่อยๆครับก็ดีหน่อยเนาะก็หน่วยงานรัฐเขาก็เอาเชือกมาขึงให้ไม่ต้องขึงก็ได้มั้งเจ้าของสวนเขาก็รู้อยู่แล้ว อ้าวมาดูอีกหลุมหนึ่ง โอ้อันนี้เป็นหนึ่งหลุม แล้ว
อันนี้หลุมขนาดยักษ์มัน
อันนี้มาดูหลุมนี้โอ้โห อุ้ย มันเกิดอะไรขึ้น อู้ หูจัดท่องเที่ยวได้เลยเนี่ยตาหนูนี่ มาดูน้ำตกกลางป่าอ้อย โอ้แล้วหน่วยงานอะไรเข้ามาดูอย่างนี้
นี่หน่วยงานของกอรมนของทหารบ่
โอ้มาเบิ่งแล้วเดี๋ยวพาตาหนูเนี่ย
ครับ
สำรวจลงข้างล่างครับไม่รู้ว่ามันจะลงได้ไหมตาหนู
ลงได้เลย
ลงไปเบื้องน้ำตกครับ ป่าลงไปดูน้ำตกยุบระวังตกตุ๊บลงไปเด้อว่าสั้น เอาตาหนูก็จะพาคนมาท่องเที่ยวอย่างนี้ครับ โอ้ยต้องถอดรองเท้าด้วยเพราะว่าบูชาพญานาค <laughs> ต้องถอดก่อน อันนี้บูชาพญานาคครับ ก็ค่อยๆลงไปว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นบอกพญานาคสุก เอาลงไปก่อน อันนี้คือหลุมยุบขนาดใหญ่ครับก็ ตีไว้ประมาณสัก หนึ่งงานเห็นจะได้ตาหนูลงไปรีบๆแล้วไปดูว่าน้ำไหลไปไหน อู้อยากกับน้ำตกเลยเนาะนี่เนาะ อู้ไปนู่นแล้วอ่ะ เอาเดี๋ยวโจรลงไปด้วยเด้อ เอาอึบ อึบ มันจะไม่ดูดลงไปป่ะตาหนู
มันรู้คือกันแล้วเราจะโถกไล่
ฮะ
ถ้าโถกไล่ก่อน
<laughs> โอ้น้ำมันไหลไปใส่นี่
ลง รูนั่นแหละครับนั่น
ลงหูไปเลยป่ะ
ครับ
โอ้ ลงหู้นี่ไปเลยครับมันสิดูดเข้าป่ะเนี่ย
บ่รู้คือกันเหรอครับ
เจ้าผ้าคอยลงมามันจะบ่ดูดคอยวูบวูบลงไปบ่เนี่ย น้ำมันก็จะไหลลงก็คือไหลลงรูไปเลย เอา
มันจะเป็นหินเหรอ
เป็นหินแล้วก็ไหลลงหู
ปองหินไหลลงไปเลย
โอ้ ใครอยากมาดูน้ำลงรูบ้านตาหนูตำบลด่านช้างก็พามาดูได้ครับแต่เขาเจ้าหน้าที่เขากันไว้แหละเพื่อความปลอดภัยแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่อันซีนแห่งใหม่ของเมืองไทย มาดูน้ำตกกลางป่าอ้อยครับโอ้โห นี่เลย โอ้โห อันเนี้ย คือ น้ำเนี่ยมันไหลมาจากไหนไม่รู้ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นอันซีนแห่งใหม่เลยครับ ก็ เป็นน้ำตกอ่ะ เออ ใช้ได้เลยเด้ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งครับ ของเมืองไทย ที่มีหลุมยุบเกิดขึ้นครับ โอ้ เมื่อก่อนเนี่ยตาหนูบอกว่ามันรอบเลย รอบเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยก็จะประมาณสัก เอ่อ เกือบห้าสิบเมตรครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนสภาพไปก็เห็นเป็นรูปแบบน้ำตกอย่างนี้เลย โอ้ อะ เดี๋ยวเราจะดูซิว่ามันมีกี่หลุมยุบในเขตพื้นที่ บ้านที่นี่แหละว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นน่ะ มองทางภาพถ่ายทางพื้นดินเนี่ยมันไม่เห็นแต่ต้องมองภาพถ่ายทางฟ้าอย่างเดียวครับ
ครับแต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้
อันนี้คือใหญ่สุดในหมู่บ้านแล้ว
ครับ
โอ้ใหญ่สุดในหมู่บ้านแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปค้นหาสาเหตุครับว่าสาเหตุของหลุมที่มันยุบเนี่ยมันเกิดจากอะไรบางคนก็เชื่อว่าน้ำใต้ดินมันหายไปแต่บางคนก็เชื่อว่ามันมีพื้นที่อุตสาหกรรมเรื่องของ เรื่องของบ่อดิน ที่ดูดน้ำใต้ดินออกไปแล้วก็น้ำมันก็ทรุดลงไปแล้วก็ทำให้พื้นดินเนี่ย ที่เป็น หว่างน้ำเนี่ยหรือว่าน้ำใต้ดินในชั้นดินแต่ละที่เนี่ยยุบปุ๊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 บเป็นชั้นไป เราก็ต้องไปค้นหาว่า แหล่งสุดท้าย ที่น้ำไหลไปเนี่ยมันไหลไปไหน แต่ความเชื่อก็ต้องเชื่อด้วยตัวคุณเองนะต้องพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาเล่าว่า
รอบนี้มันเต็มไปด้วย หลุมดินยุบนะหลุมดินยุบแล้วครับ
โอ้ เต็มไปด้วยหลุมยุบเอ้าเกิดเกิดตัดอ้อยอยู่หรือว่ารถตัดอ้อยมานี่เกิดมันพั่วลงไปเลยล่ะ
ถ้าบ่มีน้ำมันก็สิบ่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ
ฮะ
มันยุบเฉพาะเวลาน้ำมาเท่านั้น
โอ้ น้ำใต้ดินไม่มีมันก็ยุบลงไป
ครับ
ก็แปลว่าข้างใต้นี่มันเป็นโพรง
ครับ
โอ้ธรณีเขามาบอกว่าสันมันบ่
เขาก็บอกว่าซั่น
อืม
เขาเคยเอาโดรนมา สำรวจ
เออ
ตอนที่มันบ่มีอ้อยมีหยังนี่เขาว่ามันมีร่องน้ำใต้ดิน
เออ
ร่องมันยิ่งไปหา พุ่นละ
เออ
โรงงานเขาพุ่นละ
ล่องน้ำมันยิงไปหาทางนู้นล่องน้ำใต้ดินมันไม่มีเราก็ต้องตามล่องน้ำใต้ดินนี่แหละไปแต่เราจะไปตามล่องน้ำใต้ดินก็ไม่ใช่เราก็ไปตามล่องทางเดินนี่แหละเด้อ
แต่มันสุดใหม่ๆมันสุดลักษณะนี้
โอ้สุดไม่ไหมเสร็จลักษณะนี่
ครับ
เป็นสางเลยตัวนี้
เป็นต่างเลย
โอ้ นี่เป็นสางแล้วไหมสิห่วย ตกลงไปนี่บ่ต้องเว้าเลยตัวนี้
ขึ้นบ่ได้แล้วครับเนี่ย
ขึ้นมาได้เลย
ไปไปบ่ฝุ่นเลยต่อครับ
ไป อันนี้คือโอ้โหพาเที่ยว บ่อสุดบ่อดินสุด เอ้า ก็ไม่มีนักข่าวคนไหนกล้ามาถ่ายอย่างนี้หรอกก็มีแต่เรานี่แหละบ้ามาถ่าย วัดขนาดของหลุมเอายิงกันแล้วกัน
เปียสองหมื่นครับตะลุมซ้ำนี่
หลุมซ้ำเนี่ย
ครับ
สองหมื่นถมลงไปน่ะ
ครับ แม่นครับ
โอ้จะคนแหละในหมู่บ้านนี่ที่ลุบยุบเป็นสิ
อ๋อเจ็ดแปดไร่อยู่ครับ
เจ็ดแปดไร่เหมือนไปหลายมือแล้วเนาะ
ครับ อันถมตะห้องผม ซุ่มหลันบ้านถมจากหลุมครับ
เออ
เพราะว่าบ่มีเงิน
เออผู้ใดมีเงินก็ถม
ครับ
ขายอ้อยถมหน้า
แม่นครับ
<laughs> นี่แหละมาดูว่าขายอ้อยถมที่
ครับ ยังบ้านขายแต่เมียก็ไม่เท่า
จะมาเบิ่งซื่อครับว่าในมีหน่วยงานใดช่วยเหลือครับ
บ่มีเลย
ครับ
ก็เบิ้งซื่อๆครับเอารูปไปออกไปอ้างเจ้าอ้างหน้าซื่อๆ
ครับ
ก็ ยังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นเท่าเดิม
ก็มี
ระยะเวลาตั้งแต่ยุบมา
หน่วยงานสปก มา เขาก็มาเสนอให้จับกลุ่มกันไปกู้เงิน
โอ้
กู้มาเฮ็ดหยังล่ะครับแต่หนี้ธกสผมก็ใช้บ่ไหวแล้วว่าซั่นเนาะ
<laughs> โอ้ยกูมาให้เอาดินมาถมนี่บ่
เขาความหมายเขาก็สิลักษณะนั้นแหละครับ
โอ้ เออมาส่วนให้กู้อีกโอ้ งงแต่ตอนนี้เราก็จะไปตามหาครับว่าเส้นทาง ของดินยุบเนี่ยมันยุบยาวไปถึงไหนพื้นที่ของเกษตรกรพื้นที่ตรงนี้ ตั้งแต่ของตาหนูไปเนี่ยยาวไปถึงไหนเราจะตามเส้นทางของดินยุบนี่ไปครับล่องน้ำใต้ดินที่มันยุบลงไปเนี่ย ก็เป็นแนวทั้งหมด จักหลุมครับ อยู่ในในเขตนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหลุมแล้ว
หาหลุมแล้ว นี่ก็หลุมที่หก
ไปดูหลุมที่หกครับ โอ้อันนี้คือทางไปบ่อหิน
ครับทางไปบ่อยหินมันรถเฮาบ่สามารถที่เข้าไปในหันได้ดอก
โอ้ เขาก็เห็นทางดีอยู่เลยบ่อหินนี่โอ้เป็นในทุนใหญ่เนาะ
ครับในทุนไง
โอ้ในทุนใหญ่ครับใหญ่บ่ใหญ่นี่ ตายไปแล้วหนึ่งคนว่าสันว่าพ่อใหญ่หนูว่า <laughs> กูจะเป็นไล่ที่สองหรือบ่ที่เออไปดูว่ามันใช่สาเหตุ ของ ดินทรุดหรือเปล่าแต่ความเชื่อเขาก็บอกว่าอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยกรมธรณีวิทยาเนี่ยก็หรือว่ากรมน้ำบาดาลเขาก็บอกว่าเกิดจากการเจาะน้ำบาดาลน้ำใต้ดินมันหมดไปแล้วเกิดการดินทรุด แต่ดินทรุดเนี่ยมันทรุดเฉพาะจุดหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันเป็นการทรุดแบบเป็นทางยาวไปเลยป่ะ
มันมันทั่วไปเลย
ทั่วไปในเขตอ้อมแอมบริเวณนี้เลย
ครับ
บ้านตาดำๆนี้ไม่กล้าเรียกร้อง แต่เมื่อเนี่ยระบบทุนนิยมหรือว่าระบบทุนเนี่ยมีเยอะ ก็ไม่แตกต่างจากโรงงานน้ำตาลที่ปล่อยน้ำเสียลงเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ทั้งสองสามโรงเนี่ยก็ลงเขื่อนอุบลรัตน์และอันนี้ก็มาเพิ่มปริมาณ การดินยุบให้กับพื้นที่เนี่ย อันนี้เราไม่ฟันธงว่าสาเหตุเกิดจากบ่อดินที่มัน เจาะน้ำหรือว่าขุดดินจนน้ำใต้ดินเนี่ยมันหายหมด เราไม่ฟันธงนะแต่เรา พามาดูเฉยๆนี่คือ เส้นทางบ่อดินห้ามเข้าไปครับมองไปทางฟ้าเอาเองก็แล้วกันเด้อ เป็นหลุมๆเป็นช่วงๆตามไร่อ้อยไปก็เห็นตามภาพถ่ายทางอากาศนั่นแหละเด้อ เป็นหลุมแล้วเนี่ยดีนะเป็นหลุมไม่ต้องเอารถแมคโครมาขุดก็ขุดได้เลยก็จะทำเป็นสระเลยเฮ็ดเป็นสระดิเป็นเป็นยังไงเนี่ยหนู
มันใส่ว่าไรครับเพราะว่าน้ำมันบ่อยู่มันลงพื้นไปเลย
โอ้
น้ำมันซึมหนีเบิดครับ
น้ำมันซึมหนีหมดเลย
เอ้าก็บ่เห็นบ่ที่มันไหลลงล่ะไหลแล้วมันมีน้ำขึ้นมาว่ามันไปน้ำหูไปเลย
เออ <laughs> บางคนเขาบอกว่าโอ้ดีเนาะขุดสระไม่ต้องลงทุนขุดสระขุดบ่อไม่ต้องลงทุนพอขุดลงไปแล้วน้ำมันก็ไหลลงรูรั่ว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 นู่นแหละลงเขื่อนอุบลรัตน์เลยเด้อ